สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Das Auto นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูรถยนต์ EV ที่ได้ขึ้นชื่อว่าขายดีที่สุดในยุโรปในปี สองพันยี่สิบ นะครับ นี่ก็คือ Renault ZOE รถยนต์ไฟฟ้าคันเล็กจากค่ายดังจากประเทศฝรั่งเศสนั่นเอง ถือว่าเป็นรถ EV ที่มีราคาที่ทุกคนเนี่ยสามารถเอื้อมถึง แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสัมผัส feeling ในการใช้ชีวิตกับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย ตัวนี้นะครับก็จะเป็นทางเลือกที่ดีที่ราคาไม่แรง จริงๆ แล้วนะครับตัว Renault ZOE เนี่ยได้ถูกเปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีอายุโมเดลนี้ประมาณ เก้า ปีแล้วครับ แต่ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยทาง Renault เองได้ทำการ facelift เจ้า Renault ZOE ใหม่ เพื่อให้ดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าตัว facelift เนี่ยดูดีกว่าตัวเก่าเยอะมากๆจริงๆ โดยเฉพาะส่วนหน้าของรถเนี่ยครับ ตรงไฟหน้ากระจังหน้าดูโมเดิร์นขึ้นมาก ดูสวยและคมยิ่งกว่าเวอร์ชันเก่าเยอะเลยแหละครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนอกจากเปลี่ยนหลอดไฟท้ายให้เป็น แอล อี ดี ที่มาพร้อม Dynamic Turn Signal หรือเป็นไฟเลี้ยวแบบไล่นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมมอเตอร์ สอง แบบให้เลือกด้วยกันนะครับ แบบแรกคือ หนึ่งร้อยแปด แรงม้า แบบที่ สอง คือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แรงม้า ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ก็มี สอง ขนาดให้เลือกเช่นกันครับ ขนาดเล็กเนี่ยก็คือ สี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงก็จะวิ่งได้ สามร้อย กิโลเมตร แล้วก็ตัวใหญ่ก็คือ ห้าสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงวิ่งได้ประมาณ สามร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรนะครับผม คันนี้ที่เอามาโชว์เนี่ยก็จะเป็นตัวแบตใหญ่ ห้าสิบสอง กิโลวัตต์นะครับ ครับมาพูดถึงเรื่องการชาร์จแบตกันบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อม เอ ซี Onboard Charger ที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ เต็มภายใน สาม ชั่วโมง สี่สิบ นาที ซึ่งสำหรับ segment นี้เนี่ยถือว่าหายากนะครับ ส่วนการชาร์จแบบแบบ ดี ซี หรือ Fast Charge ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นออปชันที่ต้องซื้อเพิ่มเติม จะมีกำลังอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลวัตต์ แบตจะเต็มภายใน หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นาทีนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆเนี่ยก็คือต่อการชาร์จ สามสิบ นาทีจะวิ่งต่อได้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนั่นเองนะครับ มาถึงภายในหรือ Interior กันบ้างนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นการพัฒนาก้าวกระโดดนะครับ เทียบกับ Interior ของรุ่นเก่า ตัวนี้เนี่ยมีความดูดีพรีเมียมน่าขับกว่ารุ่นแรกเยอะเลย ก็จะเป็นตัว Interior ตัวเดียวกับ Renault Clio นะครับ มีหน้าปัดดิจิตอล จอกลางพร้อม Apple CarPlay กล้องหลัง เรื่องของ Material ที่ Renault เลือกใช้ใน Interior นะครับ ก็จะเป็นวัสดุรีไซเคิลไม่ว่าจะเป็นพลาสติก ผ้าที่ใช้ทอ พวงมาลัยหนังเทียมนะครับผม ต่อให้เป็นวัสดุรีไซเคิลก็ตามเนี่ย ผมเองยังรู้สึกว่าพลาสติกแข็งในรถเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะแผงประตูหน้าหลังนะครับผม เดี๋ยวจะมีจุดพีคที่บริเวณเบาะนั่งด้านหลังให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหลังจากนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน การขึ้นลงรถนะครับผมทำได้ง่ายเช่นกัน รถมันออกแบบมาให้หลังคาค่อนข้างสูง ข้อเสียหลักๆเลยนะครับผมคือเบาะหน้าเนี่ยทั้งคนขับและคนนั่งไม่สามารถปรับความสูงต่ำได้นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่อ่ะมันวางอยู่ใต้เบาะเลย เช่นเดียวกับเบาะหลังนะครับผม นี่ก็อาจเป็นปัญหาของรถไฟฟ้าหลายๆคันนะครับ ที่ว่าแบตเตอรี่มันวางอยู่ใต้ท้องเนี่ยทำให้พื้นด้านล่างนะครับมันสูงขึ้นมาเวลานั่งเนี่ยเข่าเราก็จะไม่มีที่รอง แล้วก็เวลาเรานั่งไกลๆเนี่ยก็อาจจะเมื่อยได้นะครับผม เช่นเดียวกับ legroom ด้านหลังครับค่อนข้างน้อยส่วน headroom ครับผมก็ไม่เหมาะกว่าคนที่สูงมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับหัวก็จะชนข้างบนได้ และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจุดพีคที่ผมสัญญากันไว้ นั่นก็คือที่เปิดกระจกด้านหลังนั่นเองนะครับ ดูครับมันยังเปิดด้วยหมุนมืออยู่เลยในรถที่ผลิตปี สองพันยี่สิบ ก็ ค่อนข้างเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่นะครับ มาถึงเรื่องของ trunk กันบ้างนะครับ trunk เนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่ มันจะเป็นแนวลึกลงไปครับผมมีความจุอยู่ที่ สามร้อยสามสิบแปด ลิตร มากกว่า Mini Cooper เอส อี ซึ่งมีแค่ สองร้อยสิบเอ็ด ลิตรนะครับผม แล้วก็ยังสามารถพับเบาะหลังได้แบบ สี่สิบ หกสิบ หรือว่าจะพับราบไปเลยก็ได้นะครับ เวลาเราพับราบลงไปนะครับ ก็จะมีพื้นที่ทั้งหมดให้ใช้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ลิตรครับ คันนี้นะครับมีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งตรงบริเวณ trunk นะครับ มันจะไม่มีพลาสติกหรือว่าสักหลาดคลุมทำให้เป็นรอยถึงสีรถเนี่ยได้ง่ายมาก เป็นการ cut cost ที่ผมว่าไม่ค่อยจะ make sense เท่าไหร่เนาะ เรามาฟังเสียงยานอวกาศของรถ Renault ZOE จากภายนอกกันนะครับผม ตอนนี้ก็ถึงเวลา Testdrive รถคันนี้บนถนนจริงๆแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม ก็นี่คือเสียง สตาร์ท นะครับของ Renault ZOE แล้วก็จะเปิดแอร์กันนิดนึง พูดถึงเรื่องของการใส่เกียร์นะครับผมคันนี้เนี่ยก็จะไม่มีเกียร์ P หรือเกียร์ Park นะครับ มันก็จะเป็นตัว N แล้วก็ดึงเบรกมือขึ้นแทน ส่วนตัว R กับ D นะครับก็คือดันไปข้างหน้าหรือข้างหลัง feeling ในการขับนะครับ feeling พวงมาลัยเนี่ยมันผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเบาเนาะ มันก็ดีนะเวลาสำหรับเราจอดรถหรือว่าขับในเมืองเลี้ยวไปเลี้ยวมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเวลาที่ความเร็วสูงๆนะครับ มันก็จะ แอบน่ากลัวนิดนึง โดยปกติแล้วเนี่ยเอ่อตัว Renault ZOE ตัวเนี้ยที่มีแบต ห้าสิบสอง กิโลวัตต์นะครับ ตาม มาตรฐานแล้วเขาก็จะวิ่งได้ประมาณ สามร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร แต่ว่าในโลกความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้หรอก มันได้ไปอยู่ประมาณสัก สามร้อยห้าสิบ ถ้าขับแต่ในเมืองเนาะ แต่ว่า ถ้าเกิดขับบนทางด่วนเยอะอะไรอย่างงี้ที่ใช้ความเร็วประมาณสัก ร้อย ร้อยยี่สิบ งี้มันก็จะ น้อยลงมานะ Body roll ถือว่า เยอะนะครับสำหรับรถ segment เอ่อรถเล็กๆอย่างนี้ จริงๆนึกว่าแบตมันอยู่ต่ำอย่างนี้คิดว่ามันน่าจะ ทำได้ดีกว่านี้ แต่ว่า เวลาโค้งไปโค้งมาอย่างเงี้ยจะรู้สึกเลยว่าแบบรถมัน โคลงเคลงมากนะ ส่วนหนึ่งด้วยก็เป็นเพราะว่าน้ำหนักตัวรถนะครับค่อนข้างมาก คันนี้หนักประมาณ หนึ่งจุดห้า ตัน ทั้งที่รถ segment นี้พวกโฟล์คโปโลหรือ Mazda สองเนี่ยจะหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ตัน หนึ่ง ถึง หนึ่ง ตัน สอง มากกว่า มุมในการขับขี่เนี่ยมันค่อนข้างสูง เนื่องจากว่าแบตแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ใต้เบาะคนขับเลยอย่างที่บอกนะครับว่าเบาะคนขับจะปรับขึ้นปรับลงไม่ได้เลย ได้แค่เลื่อนหน้าเลื่อนหลัง แล้วก็ปรับพนักพิงนิดๆหน่อยๆทำให้ เราไม่สามารถปรับ position สูงต่ำในการขับได้อย่างผมตัวค่อนข้างสูงนะ สูงหรือเปล่าไม่รู้นะผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าหัวแทบจะชนหลังคาแล้วสำหรับคนที่ตัวเล็กหน่อยอาจจะ ทำมาพอดี แต่ว่าถ้าตัวเล็กลงมาอีกเนี่ยก็อาจจะ มองไม่ค่อยเห็นถนนได้นะครับ แต่ว่าทัศนวิสัยของรถเนี่ย ดีมากครับ มันกระจกหน้าใหญ่มันลาดลงไปถึงข้างล่าง แล้วก็ขึ้นมาค่อนข้างสูงทำให้ รู้สึกโปร่งเวลานั่งกระจกข้างๆก็ใหญ่ฮะ ตรงหน้าปัดดิจิตอลเนี่ยเราก็จะมี ข้อมูลต่างๆ ฝั่งซ้ายคุณก็สามารถปรับได้ว่าเออจะดูอะไรแบบว่าการอัตราการสิ้นเปลืองนะปัจจุบันอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยตั้งแต่รีเซ็ต หรือว่า คันนี้ก็จะมีเอ่อเซ็นเซอร์วัดลมยางนะครับ ที่สามารถดู ค่าของลมยางได้เลยผ่านจอนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ Eco Mode นะครับ Eco Mode เนี่ยเขาก็จะไม่ให้ เราเร่งแรงขนาดนั้น เขาก็จะปรับคันเร่งให้มันค่อนข้างหน่วงว่าเรากดมากไปจริงๆเนี่ยมันก็ ไปจริงๆไม่มาก เพราะว่า เอ่อจะได้ประหยัดแบตนะครับ แล้วก็ที่ Eco Mode เนี่ยความเร็วสูงสุดเขาก็จะล็อกไว้ที่ ร้อย ร้อยสิบมั้งครับ ไม่แน่ใจ อ่าเขาล็อกไว้ที่ ร้อยสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ไปไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วใน Eco Mode เนาะแต่ว่าถ้าเราเอาออกเนี่ย เราก็ไปได้ถึงความเร็วสูงสุดมันก็คือ ร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อาจจะฟังดูไม่มากนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่ารถคันนี้ถูกพัฒนามาเพื่อเป็นรถ เน้นขับในเมืองมากกว่า ไปจ่ายตลาดนี้โดยไม่ต้องใช้น้ำมัน เราจะเอา Eco Mode ออกดูนะฮะอ่ารู้สึกเลยว่า รถมันค่อนข้างดึงดีขึ้น สำหรับใครที่อยากประหยัดแบตแล้วก็ อยากขับได้มากตามที่ทางเรโนเขากำหนดไว้เนี่ยก็ต้องอยู่ในวัน Eco Mode นะครับ ปุ่ม Control Console ต่างๆนะครับใช้งานได้ง่ายอยู่ในระยะเอื้อมมือถึงชิวๆเลยครับ โดยเฉพาะที่บริเวณตัวปรับแอร์นะครับ ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ดูสวยงาม ผมว่าดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างลงตัวเลยครับ อย่างรถที่ผมขับอยู่ในวันนี้ ตัวนี้ก็จะมี Cruise Control นะครับ แต่ไม่ใช่ แบบ Adaptive Cruise Control ที่ปรับระยะห่างเป็นแค่ Cruise Control ที่ล็อกความเร็วไว้เฉยๆ จะมี Lane Keeping Assist ที่คอยเตือนเวลาเราขับออกจากเลน แล้วก็แล้วก็มี City Emergency Brake ก็คือเวลามี เราขับในเมืองแล้วมีคนมาวิ่งตัดหน้าหรือว่า มีจักรยานขับตัดหน้าอะไรเงี้ยครับ โดยที่ เรายังไม่ทันจะ react ตัวรถมันก็จะมองเห็นแล้วก็เบรกให้เราหรือว่าส่งสัญญาณขึ้นมาเตือนให้เราก่อนนะครับ ถนนนี้ขับได้ร้อยหนึ่งนะครับ ก็ ถือว่าชิวๆ อัตราเร่งเมื่อกี้จากไฟแดงศูนย์ถึงร้อยก็ ต่อให้อยู่ใน Eco Mode นะครับ ก็ทำได้ดีครับ เรื่องของการเก็บเสียงภายในรถเนี่ย ก็ทำได้โอเคครับผม แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่เงียบสบายเหมือน เอ่อตัว Hyundai Ioniq ห้า เนาะจะไปเทียบก็ไม่ได้มันคนละราคากันเลย เร่งได้ไปเรื่อยๆเลยครับผม ตัวแรงบิดก็ สองร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร ผมว่าเหลือเฟือนะ รถมันหนักประมาณ หนึ่งจุดห้า ตัน ทันใดที่เรากด Eco Mode ปุ๊บเนี่ย คันเร่งจะตอบสนองขึ้นมาทันทีครับผม แล้วก็ดึงลากเราไปข้างหน้าทันที ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของรถยนต์ไฟฟ้าโดยทั่วไปเนาะ โดยที่ว่าแรงบิดมันมาตั้งแต่ รอบเครื่องน้อยๆอะ รอบมอเตอร์น้อยๆ มันทำให้เราแบบ ไปไปได้เรื่อยๆเลยแหละครับ จะเร่งจากศูนย์จากอะไรงี้ก็ไม่ต้องผ่านเกียร์ผ่านอะไรก็ เราได้แรงเต็มๆจากมอเตอร์เลยแหละครับ ตรงเกียร์นะครับ เราก็สามารถปรับได้สองโหมดในรถคันนี้ก็คือเป็นโหมด B หรือคือเบรกหรือโหมด D คือขับ drive ธรรมดา โหมดเบรกเนี่ยก็คือเวลาเรายกคันเร่งขึ้นนะครับ รถมันจะหน่วงเองอัตโนมัติ เพราะว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเราจะทำหน้าที่ณตอนนั้นเป็น generator ที่คอย เอ่อดึงเปลี่ยนพลังงานการเคลื่อนที่ของรถเนี่ยกลับเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วก็ save เข้าไปในแบตเหมือนเดิมนะครับ ทำให้เวลาเราขับในเมืองรถติดๆที่แบบเป็น stop and go traffic เนี่ยค่อนข้างทำได้ง่ายครับ ก็ ข้อดีของเกียร์ B เกียร์เบรกเนี่ยครับก็จะอยู่ เวลาเราขับในเมืองเนี่ยเราปล่อยปุ๊บผมไม่ได้เหยียบเบรกเลยนะครับ มันก็ชะลอลงเองเลย แต่ว่าถึงณ ที่ความเร็วระดับหนึ่งประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราต้องเบรกเองต่อนะครับผม รถมันจะยังไม่เบรก จนถึงหยุดนิ่งให้ เป็นรถที่ขับง่ายนะครับ ขับในเมืองโฉบเฉี่ยวไปไปมาๆเนี่ยง่ายเลยครับ ไซส์ไซส์มันไม่ใหญ่แล้วก็ ขนาดรถมันไม่ใหญ่มากครับผมหาที่จอดง่าย แซกซิกแซกไปมาก็ง่ายครับผม อัตราเร่งก็ดี ครับผมถนนด้านหน้าเนี่ยจะได้ขับได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันว่า เป็นยังไงเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วครับ ที่ความเร็วเนี้ยเราก็จะรู้สึกว่าโอ้ยเสียงลมมันมาและมามากขึ้นเสียงยาง ที่ความเร็วนี้นะครับก็จะกินอัตราการสิ้นเปลืองก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลวัตต์ต่อร้อยกิโลนะครับ ทีนี้เรากลับมาที่ Eco Mode แล้วก็ถนนนี้ขับได้ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเราก็จะมาดูว่าขับชิวๆที่ เจ็ดสิบ เนี่ย อัตราการสิ้นเปลืองจะอยู่ที่เท่าไหร่ จากที่หน้าจอบอกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบสาม กิโลวัตต์ ต่อร้อยกิโลครับผม เนี่ยครับการเข้าโค้งรู้สึกเลยว่า body roll เยอะอยู่ ที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จะกินไฟอยู่ที่ประมาณ สองถึงห้า กิโลวัตต์ต่อ ร้อย กิโลนะครับ ซึ่งถือว่า ค่อนข้างประหยัดเลยแหละครับ ช่วงล่างนะครับ ผมรู้สึกว่าช่วงล่างคันนี้ค่อนข้างแข็ง แต่ว่าก็อย่างว่าแหละครับ รถ อี วี เนี่ย น้ำหนักมันมาก ก็ส่งผลให้ ทางผู้ผลิตเองจะต้องปรับช่วงล่างให้แข็ง ไม่งั้นเวลาเราเลี้ยวโค้งรถมันจะโยบยาบมากเกินไป แล้วก็อันตรายได้นะครับ อัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยที่ทางเราได้ Testdrive ในวันนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบสองจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ ร้อย กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นค่าที่ดีมากๆเลยครับ ด้วยอัตราสิ้นเปลืองไฟแค่นี้ range สามร้อยเก้าสิบ กิโลก็สามารถทำได้สบายต่อหนึ่งการชาร์จชิวๆเลยแหละครับ ก็ในปี สองพันสิบสาม นะครับ ที่ Tesla ได้มีการเปิดตัวโมเดล S ออกมาเนี่ย ทาง Renault ก็ได้ทำให้ทุกคนเห็นว่ารถยนต์ อี วี เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องแพง แล้วก็เป็นรถยนต์ที่ทุกคนเนี่ยเข้าถึงได้ง่าย ผมเองก็ไม่แปลกใจเลยที่ Renault ZOE จะเป็นหนึ่งในรถยนต์ อี วี ที่ขายดีที่สุดในยุโรปนะครับ แต่ว่าในปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยโดน Tesla Model สาม แย่งตำแหน่งไปเรียบร้อย ถ้าชอบวิดีโอผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Das Auto ไว้ด้วยนะครับ ในอนาคตเนี่ยก็จะมีคอนเทนต์แนวนี้ออกมาให้ชมกันอีกเยอะเลยแหละครับ วันนี้ก็ขอลากันไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ขอบคุณมากครับ